นี่นะคะปลาแห้งที่ ได้อบแล้วก็บดป่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้บุ๋มไม่ได้ป่นเองนะคะ อันนี้บุ๋มซื้อสำเร็จมาเลยเพราะว่า ไม่อย่างนั้นทำไม่ทัน เราต้องทำเป็นเกือบ100ชุดอะค่ะ เราจะทำไม่ทัน แต่ถ้าเมื่อก่อนผมก็จะเอาปลาแห้งอะไปคั่วในกระทะ แล้วก็เอาไปอบให้แห้งอีกที แล้วก็เอามาบด เอามาป่นนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาเป็นวันแหละ อันนี้บุ๋มประหยัดเวลาค่ะ ซื้อแบบสำเร็จมาเลย แล้วก็ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำตาลลงไปนะคะ เป็นน้ำตาลโตนด ต้องใช้โตนด 100% นะคะ ส่วน หอมเจียว เราอาจจะใส่ทีหลังสุด เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันคลุกไปอาจจะไม่สวยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้แตงบุรี ทั้งแบบนี้ อันดับแรกผมก็จะใช้แค่สองถุงก่อนนะคะ ซึ่งขนาดก็จะประมาณ 250 กรัม ก็คือใช้น้ำตาลแค่ครึ่งกิโลก่อนนะคะ แล้วก็ คลุกให้เข้ากันแค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ยากเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาอีกนิดนึงก็อาจจะเอาไปโรยคั่วกับกระทะอีกสักหน่อยให้มันหอมๆแต่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ สรุปใช้น้ำตาลไปนะคะ เกือบ2กิโลนะคะ ต่อปลาแห้งประมาณ5กิโล ไม่ต้องเอาหวานมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาปลาแห้งเนี่ยไปโรยกับแตงโม ซึ่งเนื้อเขาจะมีความหวานฉ่ำอยู่แล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปโรยกับข้าวเหนียวมูนก็มีความหวานอยู่แล้วเช่นกัน เพราะฉะนั้นตัวปลาแห้งอย่าหวานมากนะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นหวานเจอหวานมันจะเลี่ยนเกินไปแล้วรสชาติจะไม่อร่อยกลมกล่อมนะคะ ส่วน ตัวเนี่ยค่ะ หอมเจียวเนี่ยเราจะเอาไว้โรยทีหลัง จะได้เพิ่มความกรุบกรอบไม่เคี้ยวแล้วเหนียวอะค่ะ ยังคงความกรุบกรอบสวยงามด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ หอมเจียวเห็นไหมคะ เราก็แกะมาแล้วก็ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ จะได้เอาไปใช้ในงานได้อย่างสะดวกคล่องแคล่วนะคะ ไม่ต้องมาคอยแกะเสียเวลา แล้วก็เตรียมสำรองเอาไว้เวลาไปเติม เวลาใกล้ๆหมดด้วย เนี่ยนะคะ เราจัดวัตถุดิบเตรียมงานเองก็จะ สะดวกรวดเร็วแบบนี้สำหรับการทำโรงทานในประมาณ จัดชุดอาหารประมาณ 200-300 ชุด นะคะ ก็เตรียมไว้แบบนี้จะสะดวกกว่า ส่วนเมนูอาซาอิคัพนะคะ เราก็จะใช้ผงอาซาอิเบอร์รี่นะคะ ข้างในแบบนี้ เตรียมไว้ใน กล่องแบบนี้เลยนะคะ จะได้สะดวกกับการตักด้วย แล้วก็จะได้เห็นปริมาณด้วยนะคะ ว่าเราจะต้องซื้อเพิ่มอีกไหมนะ แต่ว่าถ้าจะบุ๋มดูไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าประมาณกิโลหนึ่งก็ถือว่าเพียงพอละ เราใช้แค่ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ นะคะ ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ต่อ1ถ้วย นี่นะคะผงอาซาอิออร์แกนิกนะคะหมดอายุปีหน้านะคะ เราก็ยังเทต่อเนื่องไปนะคะสีสันสวยสดใสนะคะยี่ห้อนี้ก็หาซื้อได้ในแอปส้มค่ะ ตอนนี้เตรียมของเสร็จหมดแล้วนะคะทั้งผงอาซาอิแล้วก็ปลาแห้งที่ปรุงรสแล้วนะคะกับน้ำตาลโตนดแล้วก็ตัวหอมเจียวนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมเดินทางไปอยุธยาแล้วนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรามาเตรียมโรงทานกันแล้วนะคะวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันงานนะคะเราเตรียมโรงทานทั้งหมดนะคะมี เมนูนะคะก็คือจะมีปลาแห้งแตงโมข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งอาซาอิครับแล้วก็ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะไดฟุกุแม่กุหลาบค่ะเป็นน้าของผมเองนะคะเอามาบริจาคด้วยนะคะ500ชิ้นนะคะทุกคนนี่เราก็เตรียมงานกันยิ่งใหญ่มากคนมาประมาณ 80,000 ค่ะมีน้ำแข็งด้วยนะคะ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเตรียมลุยกันเดี๋ยววันนี้ตอนค่ำเราก็จะไปซื้อของเพิ่มกันนะคะ ไปค่ะลุย สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้เป็นทีมงานออกโรงทานของเรานะคะ ไปอยู่ในเฟรมอย่าทำตัวกว้างเด็ก
โอ้โห
ทีมงานออกโรงทานนะคะวันพรุ่งนี้นี่คือเป็นโรงทานทำเองกันนะคะเราไปลุยกันนะคะที่แมคโครวังน้อยอยุธยานะคะว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะไปลุยกันเลยค่ะ นูเทลล่านะคะคือสิ่งแรกที่เราจะต้องหยิบนี่ลดราคาอยู่พอดีเลยจัดไป สัก2กระปุก2กระปุกน่าจะพอไหมทุกคน ไม่พอใช่ไหมไม่พอจำได้ ต้อง3กระปุกไปเลย ไป เฮ้ยจะเลี้ยวไปไหนมานี่เร็ว เราต้องไปซื้อของกิน <laughs> ของทำจัดโรงทานอย่าซื้อกินเองนี่มาเร็ว เห็นเบเกอรี่ไม่ได้นะเราเนี่ย นี่เลยเรามาแตงโมค่ะแตงโม แตงโมแตงโมแตงโมเราไม่สามารถพูดแตงโม3ครั้งได้ใน ทำนองเดิมนะคะ เราจะเอาแตงโมอะไรดีอะกินนารีหรือซอนย่าดี เราจะเอากินนารีหรือซอนย่า เอาซอนย่าเอาซอนย่าดีกว่าเนาะจัดไปค่ะ10ลูกไหม ซอนย่า10ลูกไหมกิโลละ35 บาท ต้องใส่ถุงช่างต้องใส่ถุงช่างด้วย บ้าไม่ใช่อันนั้นแตงโมสีเหลืองไม่ใช่ซอนย่าตอนซอนย่าสีแดงนี่ไงถุง เอาถุงมาเร็ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเทสเขาบอกว่าอะไรนะแตงโมมันต้องมีก้านหยิกๆงอๆหยิกๆงอๆแล้วก็ก้นดำๆหน่อยมันจะหวาน นี่ เขาต้องเลือกอย่างนี้นะคะงอๆไม่รู้งอเพราะทับกันมาหรือว่ามันงอเอง
ลูกเดียวจริง มันต้องมีถุงใหญ่
ตอนนี้เรากำลังชั่งน้ำหนักแตงโมกันอยู่นะคะ วันนี้เราจัดไปเลยค่ะ10 ลูก
10 ลูก
10 ลูกจุกๆ เพราะว่าในกลุ่มเมนูวันที่เราจะทำออกโรงทานพรุ่งนี้ก็คือจะเป็นปลาแห้งแตงโม แล้วก็จะมีข้าวเหนียวมูนหน้าปลาแห้ง เพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้า10 ลูกนี้ได้ประมาณน่าจะถึง100ที่ได้นะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนต่อแทนนะคะ เพราะเราใช้ปลาแห้งท็อปที่หน้าเหมือนกันนะคะ เจอแล้วนะคะมะม่วงสุก มะม่วงสุกเจอแล้วนะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะคะ ผู้เชี่ยวชาญมะม่วงสุกจริงเปล่า
ยังไม่ได้
เอาแบบว่าเอาสุกเลยนะ เอาสุกเลย
ไม่มีมันมีแต่
แต่ไม่เป็นไรหรอก คือขอให้มันเป็น top แบบหั่นออกมาแล้วเป็นตัว นี่ไงมะม่วงในรังนี้ยังมีอยู่นะ
ต้องยก
เราต้องดิ้นรน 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 ไม่ ถ้ามะม่วงไม่ได้ก็มะละกอยังดี
นี่ไงเหลืองเหลือง
มะละกอสุกไม่แต่ว่าอันนี้ก็เอาเหลืองๆมันก็มี เลือกเอาเหลืองๆหน่อยได้ เหลืองๆมีอยู่ อ่ะ เลือกเลยค่ะ เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย อ่ะหยิบเมลอนเลย <laughs> เอาเมลอนไปแล้ว เอาสีส้ม เอาสีส้มเนี่ยแหละ เราจะมีการสลับวัตถุดิบด้วยการใช้มะม่วงผสมเมลอนนะคะ มีทั้งหวาน หวานฉ่ำ แล้วก็มีทั้งอมหวานอมเปรี้ยวของมะม่วง อันนี้น่าจะห้าลูก 5 ลูกมันจะเยอะไปไหม 3 ลูก 3 ลูกพอเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเหลือ งั้นก็เอานี้ละค่ะ เมลอน แต่มันก็เนื้อแตงก็จะเป็นสีนี้ก็สวยอยู่นะ สีออกส้มๆ เพราะว่าเรากลัวอะไรรู้ป่ะ เรากลัวกล้วยเละ ไม่ได้กลัวอะไรอะ กลัวกล้วยเละ3 ลูก แต่ว่ามันจะมีเมลอนเนื้อส้มด้วยนะ เอานี้เอาไอตัวเมลอนไปไอตัวเนื้อส้มไปอีก2 ลูกไหมลูกเล็กหน่อย เอาเผื่อเฉยๆเนาะ เดี๋ยวก็ได้ชั่งน้ำหนักนะจุดขาย
ลูกเดียวก็พอ
ไหนดูวิธีการเลือกเมลอนหน่อยนี่ทำไงนะ <laughs> ขอ
ลูกน้องเจ๊
<laughs> มันจะเลือกได้เรื่องไหมเนี่ย ดูแล้วเนี่ย นี่ของออกโรงทานนะไม่ได้กินกันเองนะแก นี่นะครับ เมลอนจะร่อนไม่ร่อนเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะ
โต๊ะนะ โต๊ะ
โละเลย3 ลูก อ้าวเราไม่ใช้เมลอนตัวใหญ่3 ลูกเหรอ เฮ้ยไม่พอเดี๋ยวไอ้นี่เมลอนมันตัวเล็กเอาอีกลูกหนึ่งดีกว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวใหญ่อีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวไม่พอ นี่วิธีการเลือกเขานะคะเขาก็จะมีการเคาะฟังเสียง มันจะบอกเราใช่ไหมว่าสุก เขาจะบอกเราใช่ไหมว่าสุกแล้ว ตกลงเคาะแล้วมันจะต้องแน่นหรือมันจะต้องร่อนวะ <laughs> เมลอนเนี่ย เอาเถียงกันนะคะยังไม่จบเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักต่อ สำหรับกล้วยวันนี้ไม่น่าจะได้ซื้อไปเป็นวัตถุดิบนะคะเพราะว่าน้องเขียวจัดมากดูแล้วอีก2วันอาจจะยังไม่สุกเลยก็เลยวันนี้ต้องผ่านกล้วยไปก่อนนะคะ
น้องอยู่เลเวล
ดิบแป้งเยอะรสขมคือเรายังไม่ได้กินแหนมเนืองเนาะถ้าเราทำแหนมเนืองเดี๋ยวเราค่อยซื้อกล้วยแบบนี้ไปแต่วันนี้เราต้องบายกล้วยแล้วก็ไปใช้กีวีแช่แข็งแทนนะคะมาแล้วผลไม้แช่แข็งนี่เลยกีวีสไลด์แช่แข็ง นี่เลย
แอปริคอต ลำไย
เอากีวีก่อนดีกว่าลำไยอย่าพึ่งนี่ลำไยนี่ลิ้นจี่ไหมเหรอวะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
นี่ลำไยอยู่นี่
ลำไยอยู่นี่
หนูว่าเอาอย่างละสองพอ
ไม่พอ
ไม่เอาไปพอเหรอ
เล็กไปน้องเล็กไปหนูเอาสัก
ตอนนั้นเท่าไหร่นะ
3
สามเพราะมันมีสองอย่างไง พี่ผมใส่กี่อย่าง
ที่จะปั่นอ่ะก็คือจะมีกีวีแล้วก็จะเอาพีช
พีชไม่เอาแล้วใช่ไหม
เอาพีชด้วยแล้วก็คือจะเอาเปรี้ยวหวาน ผสมกัน เปรี้ยวหวานอะ
แอปริคอตไม่เอาเอาพีช
เอาพีชดีกว่า
คาโดเหรอ
โอ้อะโวคาโดมันมันหนู
นี่
มัน
เอาเท่าไหร่ อย่างละสามนะคะเอาเท่าไหร่
อย่างละสามอย่างละสามเอาเท่าไร
เอาเท่าไหร่
เอาเท่าไร อย่างละสาม
อะไรก็เนี่ย
แล้วจะเดี๋ยวเอาแบบหวานเลยอ่ะขอหวานหวาน
สตรอเบอรี่ไหมมึง ก้มทีเกือบอ้วก
ใจเย็นใจเย็น หวานหวาน
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่เหรอมันไม่สวยอ่ะเอาแบบสีออกสีสัน
แต่มันไม่สวยอ่ะ สตรอเบอรี่ไหมคะ
สตรอเบอรี่ไหนอ่ะมีไหมเราจะเอาสตรอเบอรี่
เออฝั่งนู้น
นี่เราเจอของเล่นแล้วค่ะท็อปปิ้ง นอกจากนูเทลล่าแล้วเราก็ยังจะมีนี่
ทาน
คาราเมลท็อปปิ้งเอาเข้าไป ให้สาแก่ใจเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่า มันได้เยอะกว่าเนาะ Imperial Topping ไม่ อันนี้เป็น Juniper Caramel Syrup แต่มันก็เอาไว้แบบ top นิดนึงแต่กำลังคิดอยู่ว่ามันจะหวานเกินไปหรือเปล่า กลัวมันจะหวานเกิน โอ้โหอันนี้คือแบบว่า
ปีที่แล้วเราใช้เป็นน้ำผึ้งหรือเปล่า
ใช่แต่ปีนี้เราจะเปลี่ยนไงเราจะเป็นคาราเมลไซรัป อันนี้ไปเลยฮะ
เอาขวดใหญ่เลย
เอาขวดใหญ่ไปเลยหมดเรื่องขวดเดียวอยู่เลย
ขวดเดียวเนาะ
ขวดเดียวอยู่เลยค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตเรามีอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปหาขวดใส่แค่นั้นนะคะเราใช้นี่เลยค่ะขวดใหญ่เป้งๆไปเลย แล้วก็ กำลังดูอยู่ อุ๊ยอันนี้ไม่ไหว white choc เรามีผงโกโก้อยู่แล้วผงโกโก้มีเอาไว้โรยที่เหลือเดี๋ยวหาพวกธัญพืชโรยโอเค เจอแล้วนะคะ นี่เลยเจอแล้วเจอแล้ว นี่เลยเม็ดเม็ดเอาไปปั่นเลยจ้ะลิ้นจี่ นี่นะคะลิ้นจี่ค่ะมันจะมีความอมเปรี้ยวอมหวานนะคะอร่อยแน่นอนค่ะ นี่เจอแล้วนะคะ
อันนั้นไม่เหมาะกับการที่เราทำกิน
นี่ผลิตภัณฑ์อาหารแห้งข้าวโอ๊ตนี่แหละค่ะเราเอาไปโรย2 ถุงพอไหม3แล้วกัน เผื่อไม่พอ
น้ำหนัก1 กิโล
นะคะ3 กิโล นี่แหละแล้วเราก็ใช้กับ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงตัวถ้วยที่เรามาเลือกกันแล้วนะคะลงมติกันแล้วเราจะใช้ถ้วยที่ไม่มีฝา นะคะเพราะว่าสุดท้ายตอนที่เราแจกเราก็ ไม่มีใครใช้ฝาเลยนะคะ
ต่อไปมีดผ่าแตง
โอเคต่อไปก็เป็นมีดผ่าแตงโมแล้วก็เขียงเล็กอีกหนึ่งโอเคไปงั้นเราไป
มีกี่ล็อกนะ ยังไม่ได้ธัญพืชใช่ไหมคะ ใช่
ใช่แล้วก็ได้ย้อนกลับไปหาธัญพืชฝั่งโน้นด้วยนี่นะคะเราเจอแล้วค่ะเมล็ดธัญพืชเราเอาไปสัก2 แพ็ค3 แพ็ค เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อหมดมันน้อยใจเย็นลูกแมคคาเดเมีย
เพราะว่าอันนี้พี่ก็เอาไปใส่ในขวด
เออ เรา
เอาแค่สองขวดก็ได้นะพอสองถุง
ได้ โอเค
เยอะกว่า
สำหรับธัญพืชก็คือจบแล้วนะคะทุกคน เราก็คือเอาเมล็ดทานตะวันแล้วก็ข้าวโอ๊ตนะคะอบแห้งโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเดี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะเราเป็นคนเก่า
นี่นะคะเป็น
เราก็เลยรู้ว่านี่มันคือขนมโบราณ
ตอนนี้คนหยิบไปเยอะแล้วค่ะ นี่เป็นปลาแห้งค่ะ
แต่ว่าแตงโมจะเยอะ
อันนี้นะคะก็คือว่าจะเป็นหน้าร้านของเมนูอาซาอิครับแล้วก็ปลาแห้งแตงโมแตงโมกำลังหั่นอยู่นะคะอันนี้เป็นปลาแห้งแล้วก็เป็นหอมเจียวที่เราเตรียมไว้ส่วนนี้เราก็จะเตรียมไว้รอแล้วก็ค่อยโรยท็อปปิ้งนะคะตอนนี้คือข้าวเหนียวมูนหมดไปแล้วนะคะ2.5 กิโลเหลือแค่ครึ่งกิโลเท่านั้นค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะแม่ค้าก็มา <laughs> กินแทนแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้เป็นกินกันแทนแล้วนะคะ <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะ คือตอนนี้อาหารหมดเร็วมาก ปลาแห้งแตงโมใช่ไหมคะ ค่ะได้ค่ะสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำปลาแห้งแตงโมให้ ญาติโยมก่อนนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ แอบดูทีมงาน ทีมงานได้กินบ้าง ทีมงานได้พักช่วงนี้นะคะ คือช่วงที่ถวายไทยธรรมกันค่ะ ตอนนี้อาหารเริ่มหมดแล้วนะคะเหลือเท่าที่มีแล้วค่ะนี่ ตอนนี้หน้าตาตอนนี้ก็คือให้ดูได้แค่แตงโมอย่างเดียวนะคะ ข้าวเหนียวมูนหน้าปลาแห้งหมดไปแล้วนะคะถ่ายไม่ทันค่ะ3 กิโลหมดเกลี้ยงเลย
อันนี้แบบว่าเอาเปลือกออกชนิดที่ว่า
แล้วก็
ไม่เกรงใจไม่เกรงใจ
อาซาอิ ครับนะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน ตัวผลไม้ฟีดเราก็จะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ใกล้แล้วค่ะ
สตรอเบอรี่สอง
นี่นะคะเหลือแค่นี้นะคะ
อย่างอื่นก็คือ
นี่คือหมดแล้วหมดเลยค่ะ อันนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์คนที่เป็นญาติโยมที่มาร่วมบุญนะคะ อร่อยไหมคะอาซาอิครับ
สดชื่นมากเลยครับ สดชื่นมากเลยครับ
สดชื่นมากเลยนะคะ อันนี้คือไม่ประสงค์จะออกหน้านะคะ
ลงตัว
ก็เลยต้องออกทางมือแทนนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นผู้ไม่ประสงค์ออกหน้านะคะ ก็คือแต่ว่าสามารถเป็นหน้ามาให้กับทางโรงทานของเจ๊บุ๋มได้นะคะ
ทุกอย่างกลมกล่อม จริงๆก็ไม่ได้มานี่มันตั้งใจมาทานด้วยตัวเองนะฮะ
นี่เห็นไหมคะ เสียงตัวจริงเสียงจริงไม่ได้ใช้เสียง AI นะคะ เป็นมนุษย์ที่แท้ทรูนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคค่ะ อนุโมทนาด้วยนะคะค่ะ
ครับขอบคุณ
ตอนนี้นะคะที่สวนธรรมอารีหลังจากจบพิธีงานกฐินแล้ว
ศุภมัสดุ จุลศักราช 1386 ฉักศก
ก็อยู่ระหว่างการเททองหล่อพระพุทธรูปนะคะ
มะโรงนักษัตร วันอาทิตย์ แรม3 ค่ำ เดือน 11
อยู่ระหว่างการเททองหล่อพระกันนะคะ
ข้าพเจ้าเกล้ากระผม บัณฑิต ตรีภพนาคปฐมได้รับฉันทานุมัติ
นี่นะคะก็คือมีการบริจาคทองเพื่อที่หล่อพระกันนะคะ ตอนนี้ก็มีการบริจาคทองหล่อพระกัน
พุทโธสัพพพุทธญาโนธัมโมสุขโตวโรสังโฆมัคคะพละโสจะ
ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาอันแรงกล้านะคะ ตอนนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นพิธีพราหมณ์นะคะในการ
อิเตปัญจปัจจัยเตปัจจานุภาเวนะสัพพสัตตาอุปัตตวาอันตรายาจะสัพพุสัพพโสภวันตุเต
หล่อพระนะคะ นี่ค่ะ
ลำดับต่อไป คุณพิรุณรัตนประสิทธิ์
นี่คือจะเป็นพิธีหล่อทองแล้วนะคะ
คุณประภาพันธ์เตคุณาธรและคุณ ธัญทัศน์นนทกานันท์เมตตาได้ตามประทีป เทียนนมโลกุตระทั้งเก้าเล่มด้านหน้าทำพิธีนะครับ
พิธีหล่อทองแล้วก็มี ทาง พระอาจารย์
ขอกราบเรียนเชิญครับ
วรินทร์นะคะ เป็นประธานในพิธี แล้วก็มีพระสงฆ์จากสวนธรรมอารี แล้วก็บางส่วนจากวัดมเหยงนะคะ คนก็อยู่ในความสงบเพราะว่าท่านประธานกำลังสวดมนต์ในพิธีอยู่นะคะ